สวัสดีครับ มาพบกับพี่ชัยนะครับ Ford พระประแดง วันนี้พามาชมอีกคันนะครับ เป็น Ford กระบะสี่ประตูนะครับ เป็น Ranger นะครับ เอ็กซ์ แอล Sport นะครับ วันนี้พามาชมแต่งรถกันสวยๆนะครับ ใส่ชุดหน้าตา เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวสไปเดอร์นะครับ แล้วก็มีสกู๊ปม้าทรงสีดำนะครับ แล้วก็ไฟหน้ามาสแตงนะครับ แล้วก็แต่งกันสวยๆทั้งคันเลย คันนี้นะครับจะเสริมชุด Wide Body มาด้วยนะครับ แล้วก็เสริมไฟเลี้ยวครับ ก็มีชายบันไดนะครับ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ที่มาตัวรถ แล้วก็ roll bar เหล็ก ว้าว มีตะแกรงบนหลังคาด้วย อันนี้สวยครับ ไฟท้ายตัว C ไฟท้ายแต่งนะครับ อ่ะ สติ๊กเกอร์ก็สวยๆ ล้อคันนี้เป็นลูกค้าเดี๋ยวท่านจะเอาไปแต่งใส่แม็กนะครับ ท่านเอาไปแต่งใส่แม็กเอง ก็ลูกค้าท่านใดต้องการซื้ออุปกรณ์ติดตั้งเองนะครับ ก็แจ้งเซลล์ได้ หรือต้องการติดตั้งอุปกรณ์เสริมก็บอกได้นะครับ นี่ครับ ชมภาพคันสดๆนะครับ แต่คันนี้ก็ยังแต่งไม่เสร็จนะครับ แต่ลูกค้าขอรับรถก่อน แล้วก็จะเอาไปติดตั้งเอง กันชนท้ายเหล็กสวยมากครับ แล้วก็มีห่วงสีแดง อันนี้ก็สวยนะครับ ไฟท้ายเราเด่นๆเลยนะครับ แต่งให้ลูกค้า ก็มีฝาครอบท้ายนะครับ คำว่า Ford นะครับ อันนี้จะสีดำออกสวยๆมาก ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ